บางทีเราคิดว่าคนฟังน่าจะเข้าใจนะ น่าจะเข้าใจสิ่งที่เราคิดว่าซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้เข้าใจนะครับบางทีเขาก็งงๆ เพราะบางทีมันอาจจะลึกไปนิดนึงแหละคนฟังเพลงนะครับคือฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายเขาอยากจะผ่อนคลายเพราะฉะนั้นถ้าฟังเพลงแล้วเหมือนต้องมีตีโจทย์ภาษาไทยตีโจทย์คณิตศาสตร์สังคมอะไรเงี้ยเหมือนสอบอะถ้าฟังเพลงแล้วเหมือนสอบอะเขาจะรู้สึกตีความผ่านๆอะบางคนเขาฟังเขาอาจจะไม่ได้คิดภาพตามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาแค่ฟังว่าเออเพราะดีอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะดีเออฟังคร่าวๆผ่านๆแต่ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์จริงๆข้างในมันเป็นยังไงคุณลองให้เขาฟังแล้วก็ถามเขาที่ว่าเอ้ยเรื่องในเนี้ยใครทำอะไรใครวะบางทีเขาตอบคุณไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ได้ฟัง
ครับ
ไม่ได้จับว่าจริงๆแล้วลึกๆข้างในเนี่ยเหตุการณ์มันคืออะไรเราเองก็เหมือนกันนะเราเองก็เป็นเหมือนกันถ้าเกิดเราเป็นคนเขียนเนี่ยเราก็ต้องคำนึงก่อนว่าแล้วถ้าเกิดคนฟังบางคนที่เขาแบบตั้งใจฟังอ่ะเขาจะรู้เรื่องไหมวะถ้าเกิดคนที่ไม่ตั้งใจนะปล่อยเขาเขาฟังผ่านๆก็เรื่องของเขาแต่มันก็มีบางคนที่แบบตั้งใจจะฟังอ่ะแล้วเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเอ๊ะสรุปมันคืออะไรวะเพราะฉะนั้นทำให้มันง่ายๆกว่านี้นิดนึงทำให้มันโฟลว์ฟังแล้วเข้าใจง่ายกว่านี้นิดนึง
ครับ